โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป้องรันวงการนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรหัสฟรีไฟนะครับผมที่ผมใช้เล่นนะ เล่นมา 3 ปีแล้วตั้งแต่เกมเปิดแรกๆอะครับ แต่ของมันจะไม่ค่อยมีไงเพราะผมหายไป หลายนานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูก่อนเลย ประมาณนี้
Chegou a hora.
ถ้าใครโหลดไม่เป็นบนคอมก็สามารถไปดูคลิปที่ผมลงไปได้นะครับ คลิปสอนโหลดฟรีไฟบนคอมนะครับ ด้วยโปรแกรม LD Player นะ โอเค ดูตัวละครก่อนเลยนะครับ ตัวละครก็มี
Solta o som.
9 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 21 ตัวนะครับ ตัวละครที่ไม่มีก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยที่ไม่มีอ่ะ แต่ส่วนใหญ่ตัวที่ผมเล่นก็จะมีอาล็อกครับอาล็อกไฮยาโตะนะ3ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมพาดูรีวิวเสื้อผ้าเลยแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับเป็นสิทธิ์ขั้นสูงนะ ของซีซั่นก่อนหน้านี้นะครับ ก็หมวกตัวนี้เป็นชุดมายาลาบนะครับ แล้วก็ชุดนี้ เป็นชุด อันนี้นะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ชุดนี้เขาแจกนะครับ ตอนตั้งนานแล้วแจกนานมากอะ ชุดนี้เป็นชุดจากโกโรยัลนะครับ อันนี้หมวกปลาหมึก ชุดอันนี้เป็นชุดจากโกโรยัลนะครับ ชุดนี้เป็นหมวกแจกนะ อันนี้เป็นหมวก Happy New Year นะครับ เป็น2ปี Free Fire นะครับ นี่เป็นหมวกสีฟ้า นี่ทรงผมกะลานะครับนี่ อันนี้ชุด ชายหาด2นะครับ มันจะมี ประมาณถ้าจำไม่ผิดมีประมาณ3อันนะครับ ของผมเป็นอันที่2นะ แล้วก็ชุดนักโทษนะครับ แล้วก็ชุดหมวกนี้ ก็หมวกนี้ครับ หมวกนี้มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็หน้ากากประมาณนี้เลย แล้วก็พวกหน้าตานะครับ แล้วก็เสื้อ ประมาณนี้นะครับ เสื้อนี่จะเยอะหน่อย กางเกง รองเท้าครับ รองเท้าแตะ ชุดรวมมีชุดกอจิกับชุดผู้หญิงนะครับ แล้วก็ที่ยังไม่ได้เปิดก็มีพวกนี้นะครับผม โอเค แล้วผมพาไปดู สัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงก็ประมาณนี้ มีไม่กี่ตัว มี1 2 3 4 ตัวนะครับ มีหมา มีเพนกวิน แล้วก็มีตัวนี้นะครับ โบลิ่ง นี่ไม่ใช่โบลิ่งดิ เขาเรียกว่าอะไรอะตัวนี้ครับที่มัน เป็นตัว สร้างเกาะให้บอครับ แล้วก็เพนกวินนะ ประมาณนี้ คอลเลกชันก็ท่าทางก็มีหลายท่าอยู่นะครับ กระเป๋าก็ที่ผมใช้ส่วนใหญ่นะครับ จะมี4อันนี้นะ1เป๋าแบ็คดากอนนะครับ เป๋าหมู แล้วกระเป๋าสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ แล้วก็กระเป๋านี้ กล่องดวงใจก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมจะใช้เป็นของมังกรนะ บางทีก็ใช้อันนี้ พาหนะก็มี1 2 3 4นะครับ airboard มีประมาณนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13อันนะครับร่มชูชีพประมาณนี้เลย พื้นหลังก็ประมาณนี้นะครับ เยอะอยู่นะครับพื้นหลัง รูปก็ประมาณนี้เลย ตาประมาณนี้ครับ ผมพาไปดู skin ปืนนะ ที่เป็นอัปเกรดผมก็มีแค่ลูกซองอันเดียวนะครับ ยังไม่ได้อัพเลย น่าจะอัพเป็นอันนี้นะ นี่ แล้วก็มี อาวุธอันอื่นนะครับ มี M4 มี3 skin AK ไม่มีครับ M14 มี3 skin ครับ สกา มี4 skin ครับ กอซ่ามี2ครับผม ฟาร์มาสมี1นะ XM8 นะครับ AN94 มี2ครับ เปิ๊บเปิ๊บSKS มี3ครับ SVD มี1นะ M60 นะครับ มี1 UMP มี3นะครับ MP5 มี3ครับ VS มี1ครับ MP40 มี2นะ มันเป็นคนละ stack กันนะครับ แต่มันเป็นลายเดียวกัน แล้วก็ P90 มี1ครับ โอเค ลูกซอง นี่เป็นซองมังกรนะครับ เลเวล1มี2กระบอกนะ เมื่อกี้ไปไหนละ นี่นะครับ แล้วก็มีสเปซนะครับ2กระบอก Desert มี1ครับ ก๊อกมี1นะครับ ลูกซอง มี1ครับ M500 มี1แล้วก็พวกอาวุธนี้นะครับ กระทะมี3ครับ มีดมี1ไม้เบสบอลมี1นะครับ โอเค หมัดไม่มีนะครับ ระเบิดมี หลายอันอยู่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9มี9อันครับ ไอวอลมี1นะครับ M79 มี1ครับ Gatling มี1นะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็หมดแล้วเหมือนกัน ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะลงคลิปบ่อยๆนะครับผม แล้วเจอกันครับ